มาตรการนี้นะครับทางด้านกสทช.ก็ร่วมกับธนาคารพาณิชย์ทั้ง ยี่สิบเอ็ด แห่งต้องการตรวจสอบบัญชีธนาคารกว่า แปดแสนแปดหมื่น บัญชีว่า ชื่อบัญชีธนาคารกับชื่อซิมโทรศัพท์นั้นตรงกันหรือไม่เพื่อที่จะสกัดกั้นบัญชีม้าและซิมผีที่นำมาหลอกลวงประชาชนผ่านระบบออนไลน์ โดยเฉพาะกลุ่มขบวนการดูดเงินออกจากบัญชีโดยผ่านมือถือเนี่ยนะครับและถ้าตรงกันก็ไม่มีปัญหาครับก็สามารถใช้ได้ตามปกติ ทั้งนี้นะครับคุณผู้ชมที่เป็นกังวลก็สามารถตรวจสอบได้ด้วยการกดแบบนี้นะครับก็คือดอกจันหนึ่งเจ็ดเก้าดอกจันตามด้วยเลขบัตรประชาชนแล้วก็กดชาร์ปนะครับแล้วก็กดโทรออกเพื่อที่จะตรวจสอบว่าชื่อเจ้าของบัญชีโมบายแบงกิ้งกับชื่อเจ้าของซิมการ์ดเป็นชื่อเดียวกันหรือไม่ครับ หากพบว่าไม่ตรงกันระหว่างนี้ก็ให้รอการตรวจสอบของกสทช.ที่จะแจ้งผ่านมายังแอปพลิเคชันธนาคารอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งการตรวจสอบทั้งหมดเนี่ยนะครับก็เป็นกระบวนการหลังบ้านนะครับยังไม่ได้บังคับใช้กับประชาชนแต่ว่าเป็นการทำงานร่วมกันของสามฝ่ายก็คือธนาคารแห่งประเทศไทยกสทช.และสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือว่าปปง.ครับ ด้านพลตำรวจเอกณัฐธร เพราะสุนทรกรรมการกสทช.ก็ออกมาขยายความกรณีหากตรวจสอบชื่อซิมมือถือกับบัญชีธนาคารไม่ตรงกัน ก็คือเจ้าของซิมไปเปิดบัญชีธนาคารให้กับพ่อหรือแม่หรือว่าผู้สูงวัยหรือไปเปิดให้กับบุตรหลานซึ่งเป็นเยาวชนครับซึ่งถ้าเป็นสองกรณีนี้ก็ให้เจ้าของบัญชีไปแสดงตัวกับธนาคารได้ครับ แต่กรณีที่ไม่ได้แสดงตัวตามระยะเวลาที่กำหนดครับกลุ่มนี้จะถูกจัดเป็นกลุ่มเสี่ยงอาจจะเข้าข่ายบัญชีม้าและใช้ซิมผีซึ่งเจ้าหน้าที่ก็จะตรวจสอบเพิ่มเติมนะครับ โดยทางกสทช.และธนาคารก็จะส่งข้อมูลให้กับปปง.ตรวจสอบเส้นทางการเงิน และการทำธุรกรรมที่เชื่อมโยงกับบัญชีต่างๆ ซึ่งกสทช.ก็ได้รับแจ้งจากปปง.นะครับว่ามีเงินในระบบบัญชีม้าสูงถึงหลักพันล้านบาทเลยทีเดียวครับ
เป็นมาตรการเชิงรุกที่กสทช.ทำเพื่อให้อาชญากรออนไลน์โดยเฉพาะกลุ่มแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยลดลงบ้างถึงแม้อาจจะไม่หมดไปแล้วนะครับเพราะว่าตัวการที่แท้จริงมันอยู่นอกประเทศเนี่ยคืออาชญากรรมพวกนี้เป็นอาชญากรรมออนไลน์ไร้พรมแดนอยู่แล้วแต่กฎหมายการบังคับใช้กฎหมายมันยังมีพรมแดนอยู่การที่จะก้าวเข้าไปจับตัวการที่อยู่นอกประเทศเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายอันนี้ก็ต้องเข้าใจว่าตัวการที่แท้จริงเนี่ยมันยังไม่ถูกจับอาชญากรประเภทนี้จึงยังไม่หมดไปนะครับแต่เราต้องตัดปัจจัยที่สำคัญและสร้างมาตรการในเชิงรุกขึ้นมา เพื่อสกัดกั้นปัญหาตั้งแต่ซิมผีบัญชีม้าแล้วก็สัญญาณโทรศัพท์อะไรต่างๆที่อยู่ในอำนาจของกสทช.เราก็เต็มที่นะครับที่จะดำเนินการในเรื่องนี้อย่างจริงจัง
สำหรับเจ้าของบัญชีที่ชื่อไม่ตรงกับหมายเลขโทรศัพท์ก็เตรียมชี้แจงข้อมูลกับธนาคารเริ่มได้ตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปเลยนะครับซึ่งปปงเองก็มีการยกเว้นให้กลุ่มบุคคลที่จำเป็นต้องใช้เบอร์โทรศัพท์ไม่ตรงกับบัญชีธนาคาร ก็มีอยู่สามกลุ่มครับคุณผู้ชมก็คือกลุ่มบุคคลในครอบครัวกลุ่มคนที่ต้องดูแลตามคำสั่งศาล และภาครัฐหรือว่าบริษัทนิติบุคคลที่ส่งต่อเบอร์ให้พนักงานใช้ รวมทั้งบุคคลที่สามารถอธิบายความจำเป็นว่าไม่สามารถเปลี่ยนชื่อและบัญชีให้ตรงกันได้ และธนาคารมองว่าไม่มีความเสี่ยงที่จะเข้าข่ายเป็นบัญชีม้า แต่ว่าทั้งสามกลุ่มนี้นะครับก็ขอให้ไปชี้แจงกับธนาคารก่อนนะครับจากนั้นธนาคารก็จะพิจารณาคัดกรองเพื่ออนุญาตอีกครั้งหนึ่งครับ
ที่มีความจำเป็นที่ไม่สามารถเปลี่ยนชื่อเจ้าของบัญชีและเจ้าของโทรศัพท์ให้เป็นบุคคลคนเดียวกันเนี่ยนะครับ หลักเกณฑ์เรามีอยู่สามกลุ่มนะครับ กลุ่มที่หนึ่งคนในครอบครัวที่มีความจำเป็น นะครับ พ่อแม่พี่น้องนะครับที่มีความจำเป็น กลุ่มที่สองก็คือบุคคลที่ต้องดูแลตามคำสั่งศาล นะครับ อันนี้ให้กลุ่มที่สามนะครับ เป็นภาครัฐ บริษัทนิติบุคคลที่จำเป็นต้องให้โทรศัพท์พนักงานใช้ นะครับ ไปผูกกับบัญชีอะไรก็แล้วแต่หรือนะครับใคร ที่สามารถอธิบายความจำเป็นได้ว่าไม่สามารถเปลี่ยนชื่อได้ แล้วธนาคารมองว่าไม่มีความเสี่ยงที่จะเป็นบัญชีม้า ตรงนี้เป็นดุลพินิจธนาคารที่สามารถอนุญาตให้ได้ครับ
ถ้าไปดูข้อมูลในปัจจุบันเนี่ยก็พบว่าบัญชีธนาคารในระบบของประเทศไทยกว่า หนึ่งร้อยหก ล้านบัญชี ในจำนวนนี้ครับคุณผู้ชมโอ้โห สามสิบ ล้านบัญชีครับเป็นบัญชีม้าครับและมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นทุกปีด้วย และประเทศไทยนี่ก็เป็นประเทศเดียวในโลกครับที่สามารถเปิดระบบการเงินออนไลน์โดยมีหมายเลขโทรศัพท์ไม่ตรงกับบัญชีธนาคารได้นะครับ และเนี่ยแหละครับอาจจะเป็นช่องว่างทำให้มิจฉาชีพเองรวมถึงแก๊งคอลเซ็นเตอร์ใช้เป็นแนวทางในการหลอกลวงประชาชนนั่นเองนะครับ
พอมีข่าวแบบนี้ออกมาแล้วหลายคนเริ่มกังวลนะครับเพราะว่าอย่างที่คุณผู้ชมได้ฟังไปว่าตอนนี้คนที่จะตัดสินใจเนี่ยก็คือธนาคาร
ครับ
ค่ะ
นะครับหลังจากนี้ ไม่แน่ใจว่ามิจฉาชีพเนี่ยคือปกติเวลามีเหตุการณ์อะไรบางอย่างเกิดขึ้นเขาก็จะอาศัยมุกที่มันเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นั้นๆในการโทรหาผู้
อืม
ผู้เสียหาย
ครับ
ก็เป็นไปได้นะครับว่าอาจจะได้รับสายโทรศัพท์
อืม
อืม
สวัสดีครับคุณสิริมาสวัสดีครับคุณวีริศ
ครับ
ค่ะ
โทรศัพท์มาจากธนาคารเอนะครับ
เออ
ช่วงนี้กสทช.มีมาตรการในการตรวจสอบและพบ
เออ
อ่า
ว่าบัญชีของคุณสิริมาคุณวีริศ
ครับ
ชื่อไม่ตรงกับซิม
เออ
ขอให้ลงทะเบียนเพื่อยืนยันข้อมูลส่วนบุคคล
อ๋อ อ๋
เออ
คุณผู้ชมระมัดระวังกันให้ดี
อ
ไม่มีกรณีแบบนี้เกิดขึ้นธนาคาร จะไม่มีการโทรศัพท์ไปเพื่อที่จะบอกว่าคุณผู้ชมชื่อซิมไม่ตรง
ไม่ตรงกัน
ครับ
กับชื่อบัญชี
อืม
โมบายแบงกิ้งหรืออะไรแต่อย่างใดนะครับ
ค่ะ
ครับ
ดังนั้นต้องระมัดระวังกันให้ดีครับอาจจะมามุกนี้ได้เหมือนกันนะครับ